เทศบาลตำบลอาจสามารถครับวันนี้เราได้รับรางวัลที่หนึ่งชนะเลิศประเทศไทยนะครับเป็นประเภทโดดเด่นนะครับซึ่งเทศบาลตำบลอาจสามารถได้รับรางวัลที่หนึ่งสองปีซ้อนนะครับปีที่แล้วก็คือปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกบวกกับปีนี้ก็ที่หนึ่งเช่นเดิมนะครับวันนี้เทศบาลตำบลอาจสามารถได้ทำนวัตกรรมเกี่ยวกับน้ำประปาดื่มได้อัจฉริยะซึ่งแตกต่างกับปีที่แล้วปีที่แล้วเราได้รับรางวัลที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็คือเกี่ยวกับน้ำประปาดื่มได้แต่วันนี้ปีนี้เราอัพนะครับจากคำว่าดื่มได้เป็นดื่มได้อัจฉริยะโดยใช้ระบบ ไอ โอ ที มาเข้ามาควบคุมการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางซึ่งเทศบาลตำบลอาจสามารถได้ริเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันนี้ใช้เวลาเกือบสามปีนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับการที่จะประสบความสำเร็จได้เหล่านี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนหลายภาคส่วนทั้งภาคภาคีเครือข่ายนะครับพวกอาจารย์ที่สอนมหาลัยแล้วก็นักศึกษาที่ทำงานวิจัยมาทำงานร่วมกับพวกเราทำให้เรามีการประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางซึ่งจุดเด่นของ เทศบาลตำบลอาจสามารถก็คือการใช้ ไอ โอ ที ไอ โอ ที คืออะไรครับ ไอ โอ ที คือเอาเทคโนโลยีมาควบคุมการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ smart ปกติเทศบาลตำบลอาจสามารถใช้เจ้าหน้าที่ประมาณสามคนสี่คนไปเดินจดเลขมิเตอร์นะครับแต่วันนี้เทศบาลตำบลอาจสามารถนะครับใช้มิเตอร์เป็นมิเตอร์สมัยใหม่เป็นมิเตอร์ออนไลน์ก็คือมิเตอร์ smart สามารถส่งข้อมูลนะครับการอ่านค่าเลขมาตรวัดต่างๆนะครับขึ้น cloud ข้างบนนะครับ cloud ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณตัว gateway นะครับคอยกวาดเลขมิเตอร์ทั้งหมดในเขตเทศบาลของเราส่งมายังเทศบาลนะครับทำให้เทศบาลรู้นะครับว่าอัตราการใช้น้ำแต่ละหลังคาเรือนนะครับใช้น้ำไปกี่ลิตรกี่หน่วยแล้วพอถึงวันสิ้นเดือนนะครับโปรแกรมก็จะอ่านค่าประมวลผลให้บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังว่าใช้น้ำไปกี่ลิตรกี่หน่วยแล้วออกมาเป็นใบเสร็จออกมาเป็นคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเทศบาลนะครับจะแจ้งหนี้ใบเสร็จให้กับพี่น้องประชาชนเทศบาลก็สามารถที่จะสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ไปส่งให้กับลูกหนี้นะครับส่งให้กับลูกบ้านที่ใช้น้ำประปาของเทศบาล หนึ่งพัน กว่าหลังคาเรือนนะครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปแจกใบเสร็จหรือแจกใบแจ้งหนี้เมื่อพี่น้องประชาชนได้รับใบเสร็จจากเทศบาลเทศบาลก็จะมีใบ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องประชาชนสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับด้านล่างจ่ายค่าน้ำประปาผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านระบบออนไลน์เทศบาลก็ได้ตังค์โดยที่เทศบาลไม่ต้องเดินทางไปจดเลขมิเตอร์โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปแจกใบเสร็จโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปเก็บค่าใช้จ่ายวันนี้เป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเลยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาซึ่งบางครั้งเทศบาลนะครับไปเก็บค่าน้ำประปาแต่ พี่น้องประชาชนในในขณะนั้นไม่มีไม่มีเงินที่จะจ่ายนะครับแต่วันนี้เรานะครับสามารถลดการปฏิบัติงานขั้นตอนตรงนี้ได้โดยพี่น้องประชาชนสามารถ ส่ง คิว อาร์ code ให้กับบุตรหลานที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนี้นะครับชำระหนี้แทนได้นะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเทศบาลตำบลอาจสามารถเป็นเทศบาลแห่งแรกนะครับในประเทศไทยนะครับที่นำระบบเทคโนโลยี ไอ โอ ที เข้ามาใช้นอกจากนี้แล้วเทศบาลยังก้าวล้ำถึงโลกอนาคตก็คือการติดตั้ง pressure gauge การติดตั้ง flow meter ที่จะสามารถดูแลควบคุมระบบการบริหารจัดการน้ำท่อแตกท่อรั่วทำให้เราสามารถรู้นะครับตำแหน่งท่อแตกท่อรั่วได้ถึงช่วงระหว่างนั้นเราสามารถเข้าไปบริหารจัดการได้ทันท่วงทีนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเรายังติดค่ามาตรฐานก็คือเครื่องวัดเซ็นเซอร์คุณภาพน้ำทั้งหมดสี่ค่าไม่ว่าจะเป็นค่า อี ซี นะครับแล้วก็ค่า พี เอช แล้วก็ค่าวัดค่าคลอรีนแล้วก็วัดค่าความขุ่นความใส หย่อนลงไปในถังน้ำใสเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราอ่านค่าปกติเราจะใช้มนุษย์ไปไปเอาน้ำมาตรวจแล้วก็ตรวจวัดถึงจะคีย์ข้อมูลลงในเว็บไซต์แต่วันนี้เทศบาลใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับสามารถส่งยิงขึ้นคลาวด์ข้างบนคลาวด์ตรงนี้ก็จะส่งไปยังที่เว็บไซต์เทศบาลทำให้เรารู้คุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์โดยที่ไม่ต้องให้ เจ้าหน้าที่เราเนี่ยนะครับเดินเอาน้ำไปตรวจนี่คือความทันสมัยที่สุดนะครับในประเทศไทยที่เทศบาลสามารถคิดค้นแล้วก็ประสบความสำเร็จจนนำพามาถึงการได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีสองปีซ้อนนะครับด้วยเงินรางวัลสามล้านบาทครับ